นี่ค่ะผลของการเกรี้ยวกราดของไข่ต้มเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ข่วนหน้าแม่เลยนะคะ <laughs> ดูนะคะเขาเกรี้ยวกราดมากหน้าแม่นี่เป็นแผลเลือดออกเลยนะคะ ค่ะเมื่อคืนก็คงจะอารมณ์ไม่ดีอะนะคะ ค่ะแม่ก็จะก้มไปหอมเขาอะนะคะเขาก็ใส่หน้าแม่เลยค่ะตอนนี้ก็มานอนบนเตียงแม่นะคะ นอนหลับสนิทเลยท้องนี่กลมดุกดิกเลยนะคะ นอนข้างๆแม่ก็คงจะอารมณ์ดีแล้วนะคะค่ะแม่ก็ไม่โกรธเขานะคะเพราะว่า แมวท้องเนี่ยก็คงจะหงุดหงิดบ้างอะนะคะแม่ก็โดนเข้าไปหนึ่งโบกเลยนะคะเอ้ยนอนสบายเลยค่ะ พารวยก็นอนข้างๆแม่นะคะนอนข้างซ้าย ค่ะ นี่ค่ะทองแท้ก็มานอน ตรงข้างๆเหมือนกันบนเตียงแม่นี่เต็มไปด้วยลูกๆเลยนะคะ <laughs> ต้องการความรักความอบอุ่นจากแม่ ค่ะนำโชคเขาก็นอนตะกร้าเขา นำโชคเธอนี่มันเหมือนไข่ต้มจริงๆเลยนะ ค่ะแม่ก็ให้ชมนะคะกลางคืนก็นอนบนเตียงแม่เต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้เช้าแล้วค่ะเช้าแล้วเด็กๆก็กินข้าวกันก็เดินกันวุ่นวายแม่ก็เอาไข่ต้มนี่ออกมาชมวิวนะคะ มาชมวิวข้างนอกเขาจะได้อารมณ์ดีบ้างอะนะคะ ค่ะ ก็ดูพี่ๆเขาก็เดินไปเดินมาค่ะ โอ้ยหนูนี่ร้ายกาจจริงๆเลยนะ ขี้หงุดหงิดจริงๆเลย ฮะทำหน้าแม่เป็นแผลเลย ค่ะ นั่งชมวิวชมนกชมไม้นะคะ ก็แมวท้องก็อย่างเงี้ยนะคะเขาก็ดุหน่อยอะค่ะ สองคนนี้ทำอะไร ฮะทองแท้กับอ้วน อิ่มแล้วค่ะเด็กๆอิ่มแล้ว ก็เป็นกิจวัตรทุกๆวันน่ะนะคะ ที่พอเช้ามาเนี่ยแม่ก็จะต้องปล่อยให้เขาออกมาชมวิวกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคอยดูถ้าลูกไข่ต้มออกมาอีกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะกี่ตัวนะคะคราวนี้ก็จะเดินกันยั่วเยี่ยวุ่นวายเลยนะคะ ทีนี้ตอนเช้าแม่ก็โอ้โห ทำอะไรอ้วนอ้วนครับ อ้วนกินข้าวค่ะอิ่มแล้ว ตอนนี้อาหารสุขภาพเจ้าอ้วนก็หมดแล้วนะคะค่ะแม่ก็ให้กินอาหารเปียกผสมอาหารเม็ดนะคะแต่ว่าก็ให้กินนิดเดียว เดี๋ยวเขาก็ไม่อิ่มเดี๋ยวเขาก็ไปกินอาหารเม็ดเองอะค่ะ ก็เด็กๆก็กินของแม็กซิม่าได้ก็มีบางคนกินของวิตกัสนะคะ ค่ะ ไข่ต้มชมวิวนะคะให้เขาคลายเครียด พื้นที่บ้านแม่มันก็มีแค่นี้นะคะ แต่ก็มีความสุขดีเด็กๆเขาก็ อบอุ่นใจนะคะ เราก็ตั้งใจดูแลเขาให้ดีที่สุดอะค่ะ ไข่ต้ม เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ก็ไม่มีงานจ้างนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็แม่ก็ภาวนาให้เขาคลอดตอนที่ว่าแม่อยู่บ้านนะคะ แม่จะได้ดูแลเขาได้นะคะ ต้ม ไหวไหมลูก รอพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่หยุดนะ คลอดออกมาแม่จะได้ช่วยดูแลนะ ฟังแม่เปล่า โอ้นี่ก็ วันใหม่นะคะ เก็บตกของทุกๆคนเลยนะคะ ในถ้วยข้าว ตอนนี้แม่ก็ให้ข้าวผสมกับอาหารเปียกกันนะคะ ค่ะ เพราะว่าอาหารเปียกก็ร่อยหรอลงแล้วค่ะ ค่ะ แม่ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีวันที่ดีวันนี้นะคะ ขอให้มีความสุขกับการทำงานกันทุกๆท่านเลยนะคะ ค่ะ ก็แม่ก็จะขอ อนุญาต อาบน้ำแล้วก็ไปทำงานเหมือนกันนะคะ ออกไปทำมาหากินกันนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณที่เมตตาไข่ต้มนะคะ สวัสดีค่ะ